คุณพร้อมบอกยังไม่พร้อม พร้อมไม่อย่าง บ่ายโมงก็สอนเลยก็แล้วกันนะ อ้าวสวดมนต์กันแล้วกันนะครับ อ้าวนิดทวนนิดเดียว5 นาที5 นาที เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นต่อ สัมมสนญาณนะนิดหนึ่งต่อเมื่อวานนิดหนึ่งนะสัมมสนญาณเนี่ยเป็นญาณที่ เห็นไตรลักษณ์ครั้งแรกใช่ไหมเห็นไตรลักษณ์ครั้งแรก แล้วก็ ด้วยในต่างๆเรียกว่านัยวิปัสสนา อารมณ์ทั้งหมดมีเท่าไหร่ตรงนี้ อารมณ์มี6 6 3 3ใช่ไหม ผู้รู้อารมณ์มีเท่าไหร่ รวมแล้วก็ได้200นั้นสัมมสนญาณมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่านาย วิปัสสนา ต่อมาเมื่อผ่านญาณนี้ไปแล้วเห็นไตรลักษณ์ครั้งแรกเนี่ย ญาณนี้ก็จัดเป็นมัคคามัคคะญาณวิสุทธิ ญาณแรกของมัคคามัคคะ นะครับ ต่อมาจากหลังจากนี้นี่ก็เห็นการดับแต่เห็นการดับแบบรูปไร้นะครับ ต่อมาหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ตนะอุทยญาณ ตนะอุทยญาณเนี่ยมันจะแบ่งเป็นตอนต้นตอนกลางแล้วก็ตอนปลาย ใครที่จะมาถึงอุทพยญาณตอนต้นเนี่ยจะต้องผ่านความเป็นอารัทธวิปัสสโก ก็คือการกำหนดรูปนามขันธ์ห้าโดยอาการเท่าไหร่ อาการเท่าไหร่50ใช่ไหม โดยลักษณะ1แล้วก็โดยปัจจัยอีก4ใช่ไหมก็เป็น5งั้น5 5คูณกับขันธ์ห้าก็เป็น มันเกิดดับเกิดดับใช่ไหมเกิดก็25ดับก็25รวมทั้งเกิดทั้งดับก็เป็น50งั้น50เนี่ยเมื่อต้องผ่านด่านนี้ ว่าคนที่ผ่านด่านนี้ปั๊บมอบประกาศนียบัตรให้เลย ประกาศนั้นก็คือว่าเป็นรับรองว่าเป็นอารัทธวิปัสสโก เป็น ผ่านแล้วคุณผ่านขั้นแรกแล้ว นะได้เป็นอารัทธวิปัสสโกต่อจากนั้นวิปัสสนูก็จะตามมาเลยใช่ไหม จะตามมาทันทีเลย วิปัสสนูญาณวิปัสสนูประเภท10อย่างก็มีอะไรบ้างอ่ะ โอภา แสงสว่างญาณนะความรู้ปัญญาปิติ ความเอิบอิ่มปัสสธิว่าไปตามนี้ ในวิปัสสนูปกิเลสเนี่ยจะต้องเจอทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสมถยานิกหรือว่าวิปัสสนาญาณิกต้องเจอแล้วก็ต้องติดกันทุกคนในนี้1 ถึง 9นี้เป็นกุศลนะเป็นของดีนะแต่มาเสียเพราะนิกันติไปยินดีพอใจนั่นเอง เพราะในนี้มันเป็น องค์เดียวกันกับโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดก็องค์แห่งการตรัสรู้นะก็มีสติสัมโพชฌงค์สมาวิจยะวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ในพวกนี้ล้วนแต่เป็นที่ประกอบอยู่ในนี้ใช่ไหม แต่มาเสียตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นทั้งกิเลส แล้วก็เป็นที่ตั้งของอารมณ์แห่งกิเลสด้วย ก็อุปมา เหมือน อุบาสกผู้หนึ่ง นะ ไปเจอเพื่อนนักสุรา3 คนแล้วก็นักสุราเนี่ยชวนเขาเข้าไปชวนอุบาสกเข้าไปนั่งในโรงเหล้า ขณะที่3 คนนั้นเมากันอยู่นั่นน่ะ คนอื่นเขาก็เห็นใช่ไหมเห็นอุบาสกนี่นั่งร่วมกับ ชายขี้เมา3 คน แล้วก็ต้องอุปโลกแน่เขาก็ต้องเชื่อแน่นะว่า อุบาสกนั้นก็ต้องเป็นขี้เมาไปด้วย ใช่ไหมทั้งที่อุบาสกนั้นเป็นคนดีแต่เพราะว่าอยู่รอบข้างคนไม่ดีทำนองเดียวกันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ไปเจอ ตัวนี้ไม่ดีเลยทำให้ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นวิปัสสนูปกิเลสไปให้มันติดไปเลย แล้วเกิดขึ้นมีอะไรเกิดกับเขาบ้าง มีตัณหามานะทิฏฐิตามมาเลย ทุกๆคนจะติดว่าตัวเองเนี่ยบรรลุเป็นพระยะบุคคลแล้ว หลงผิดหรือยัง ทิฏฐิเกิดแล้วใช่ไหมแล้วอ๋อไม่มีใคร ก็เอ้ยเราเนี่ยบรรลุแล้วแต่ว่านี่ก็เป็นมานะแล้วใช่ไหมว่าเราเป็นพระยาแล้วแล้วก็หลงไหม หลงก็คือยินดีพอใจใช่ไหมก็คือตัณหาก็ตามมาเลย นะ อันนี้เรียกว่าคหธรรม ก็คือสามตัวนี้ คหธรรมก็คือยึดมั่นในนี้ก็คือความยึดมั่น นี่อุปกิเลสมี10 10คูณแต่ละอย่างเป็น10อย่างเนี่ยติดด้วยความเป็นตัณหาก็10โดยความเป็นทิฏฐิก็10โดยความมานะก็10รวมแล้วก็เป็น30ติดทุกคนนะครับ การติดนี้การติดอยู่เนี่ย ก็มอบประกาศนียบัตรประกาศนียบัตรให้อีกใบหนึ่งชื่อว่า ธรรมมุทธจัก มุทธจักก็คือติดอยู่ในฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านไหมว่าข้าพเจ้าเป็นพระอริยะแล้วฟุ้งซ่านไหม ฟุ้งติดตัวเองติดไหมตัวเองเป็นพระอริยะยังอันนี้ก็ฟุ้งซ่านแล้วฟุ้งซ่านว่าตัวเองเป็นพระอริยะแล้ว ใครมาบอกเชื่อไหม ไม่เชื่อ กล่าวหาเขาเองว่าอิจฉาฉันสินะอิจฉาสิไม่เคยเจออย่างเงี้ยนะนี่ก็คือมันเป็นผลเสียอีกใช่ไหม นอกจากจะผ่านพ้นไปได้เนี่ยหากติดนานเขาเรียกว่าทุกขาปฏิปทา ติดไม่นานเขาเรียกว่าสุขาปฏิปทาติดไม่นานก็เป็นสุขมาก ติดนานก็เป็นทุกข์ ยกตัวอย่างเมื่อวานพระอาจารย์ ติดวิปัสสนูมามีปัญญาเก่งกล้าเลยติดมาตั้ง60 ปี ลูกศิษย์ที่เป็นพระอรหันต์มาถามคำถาม 1,000 คำถามตอบได้หมดทุกอย่าง นะตอบได้หมดทุกอย่างแต่พอลูกศิษย์เนมิตให้อาจารย์เนมิตช้างให้มาวิ่งเข้าหาสิอาจารย์กลับตกใจวิ่งหนีอ้าวลูกศิษย์ก็ต้องบอกอาจารย์ไหนว่า บรรลุแล้วนะแล้วพระอรหันต์ยังกลัวยังมีความกลัวอยู่เหรอ อรหันต์กลัวหรือเปล่า ไม่กลัวอะไรแล้ว ติดต้องมี ก็มีคนช่วยใช่ไหม ลูกศิษย์ก็เป็นพระอรหันต์ก็ช่วยให้ตัวเองหลุดพ้นมาได้ นะ พอหลังจากผ่านพ้นมาแล้ว ตอนติดนี้รู้ไหมว่าติด ไม่รู้นะไม่รู้ว่าติด ต้องผ่านออกมาก่อน ออกมาแล้วก็รู้ว่าอ๋อที่เราเนี่ยมันติดนะ การที่จะออกมาได้ก็ต้องมีหนึ่ง เคยศึกษาปริยัติมาก่อนให้ต้องติดทุกคนรู้ แล้วสองได้กัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยก็ช่วยได้หรือว่าข้อที่สามก็คืออุณปุเพกตะอุญญตา ก็คือกุศลคำก็ในบุญเก่าที่ทำอยู่จะต้องทำผลักดันให้เขา ขึ้นสู่เป็นพระยะแน่นอนในชาตินี้ และตัวนี้ก็มีส่วนให้เขาผลักดันขึ้นมาได้ มันหลังจากผ่านเนี่ยตรงนี้ปั๊บเขาก็รู้แล้ว หลังจากพ้นมาแล้ว ผมกับพ้นกับดักนี้มาแล้วเขาก็รู้ว่า อ๋อไอ้ที่เราติดเนี่ย มันเป็นวิปัสสนูนะมันไม่ใช่ทางตอนติดนี้เขาเรียกว่าอะมัคคะ ตอนเป็น อารัตวิปัสสโกนี่เป็นมัคคะนะ แต่ตอนธรรมสัจจะฟุ้งซ่านตอนเนี้ยตอนติดเนี่ยเขาเรียกว่าอะมัคคะ พอออกมาพ้นจากนี้มาได้รู้ว่าอ๋อไอ้โอภาสเนี่ยโอภาสเที่ยงไหม ควรจะยึดเป็นตัวตนไหม ไม่ควรยึดใช่ไหม นั้นก็รู้ว่าโอภาสนี่เป็นกับดัก นะทั้ง10ตัวเนี่ยเป็นตัวกับดักหมดก็เลยไม่ยินดีพวกนี้แล้วรู้ว่าอ๋อนี่มีผิดทาง แต่ว่าการที่จะกลับไปพิจารณาเห็นไตรลักษณ์เนี่ยเป็นทางที่ถูกใช่ไหม ตรงนี้ เขาก็เลยปัญญาตัวนี้ ก็พิจารณาวิปัสสนูว่าอ๋อแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เที่ยงไอ้ตอนที่มันฉลาดแล้วใช่ไหม ผู้ฉลาดหรือว่าผู้ที่พ้นจากวิปัสสนูปกิเลสผู้ที่ถอนตัวจากวิปัสสนู เขาเลยเรียกว่า ธรรมุทจกุสโล นะธรรมุทจกุสโล ก็คือผู้ที่ฉลาดในความฟุ้งซ่านก็คือถอนตัวมาจากฟุ้งซ่านแล้ว รู้ว่านี้เป็นฟุ้งซ่าน ไม่ใช่ทาง นะ ผู้เหลือผู้ที่ถอนตัวจากความฟุ้ง ธรรมุทจะ ธรรมุทจะอะไร อุทธัจจะบวกกับธรรมใช่ไหม ฟุ้งซ่านในธรรมฟุ้งซ่าน ในกิเลสนะอุปกิเลสนั่นเอง ก็ตอนนี้ อนิจจาอนุปัสสนาสามเกิดไหม ไม่เกิดนิปัสสนาสามเนี่ยจะต้องเกิดตามไตรลักษณ์นะหากไตรลักษณ์ไม่เกิดอนุปัสสนาสามก็ไม่เกิดด้วย เพราะว่าเขามีหน้าที่ของเขาอนิจจานุปัสสนามีหน้าที่พิจารณาอนิจจลักษณะแต่ตอนนี้มีอนิจจลักษณะไหม ไม่มีเพราะ นั้นอนิจจานุปัสสนาสามก็ไม่มี พอหลังจากผ่านพ้นตรงนี้ไปแล้วก็กลับมาสู่ทางแล้ว นะ ตอนนี้ ช่วงทางเนี้ย ตรงเนี้ยเขาจะรู้เป็นมัคคามัคคะญาณสวิสุทธิสมบูรณ์ที่สุดตรงนี้ นะ รู้ว่าอ๋อไอ้นี้ไม่ใช่ทางหามัคคะแต่การที่กลับไปหาอนิจจา ไตรลักษณ์อีกทีเนี่ยอันนั้นแหละเป็นทาง เลยเรียกเกิดกลายเป็น อัคคะอัคมัคคะมัคคะอมัคคะไป นะทางก็ไม่ใช่ทาง พอหลังจากผ่านนี้มาเข้าสู่พลวะแล้ว กลับมาสู่ทางเดิมแล้ว พิจารณาไตรลักษณ์กลับไปเหมือนเดิม พลวะอุทพยญาณเนี่ยเป็นด่านสำคัญนะ เป็นด่านสำคัญเพราะว่าต่อไปนี้ ต่อจากนี้ไปพระยาบุคคลเนี่ย จะขึ้นสู่ มรรคญาณที่สูงขึ้นต้องมาต่อที่ตรงนี้ จะไม่เจอวิปัสสนูอีกแล้ว ตรงนี้เลยเรียกว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเป็นญาณแรก ใช่นะ เพราะฉะนั้นสัมมาสนญาณ กับอุทพยญาณสองญาณนี้เขามีชื่อว่าอะไร ปริญญาอะไร ตีรณะ ตีรณะปัญญาตีรณะปัญญามีกี่ญาณ สองญาณดิ มัคคามัคคาญาณวิสุทธิมีกี่ญาณ มัคคามัคคามีกี่ญาณ ญาณครึ่ง แต่ตีรณะปริญญา มีสองญาณนะสัมมสนญาณกับอุทธัพยญาณ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตีรณะปัญญา พอหลังจากนี้ไปเป็นภังคญาณแล้ว ภังคญาณนั้นก็กลายเป็นปหานะปริญญา นั้นระวังให้ดีนะ สามารถ เอาใหม่ มัคคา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 ญาณสุทธิมีกี่ญาณ หนึ่งญาณครึ่ง ตีรณะปัญญามีกี่ญาณสองญาณ เข้าใจนะ ญาตปัญญามีกี่ญาณ สองญาณใช่ไหม อย่าให้ออกนะอย่าไปสับสนเดี๋ยวว่าตีรณปัญญามีญาณครึ่งเสร็จเลย ญาณครึ่งก็แค่ตรงนี้สิ แค่ตรุณาสิญาณครึ่งแต่ว่าตีรณปัญญานะมันกินไปถึงพลวะเลยนะ กินไปถึงพลวะเลย เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้ มีไหมตีนะครับนี่ตีรณปัญญาเห็นไหม นี่ตีรณปัญญา สัมมาสัญญาณยันมาจนถึง พลวะ ตรงพลวะนี่มันเป็นด่านสำคัญไง นั่นเป็นด่านสุดท้ายของตีรณปัญญาแล้วก็เป็นญาณแรกของ ปฏิสัมภิทา ของปฏิปทาญาณสวิสุทธิด้วย เนี่ยมันเป็นสองความสำคัญมีอยู่สองอย่างนะ หนึ่ง ก็เป็นญาณสุดท้ายของตีรณปัญญา แล้วก็สองนั่นเป็น ญาณแรก ของปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ต้องจำให้ได้ นะ งั้นอย่าสับสนมันมีอยู่สองอย่างนะตีรณปัญญาเนี่ยไอ้พละวะ เนี่ยมีทำหน้าสองหน้าที่ ทำหน้าที่สองความสำคัญก็คือหนึ่ง เป็นญาณสุดท้ายของตีรณปริญญา แล้วก็เป็นญาณแรกของ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ได้ไหม เอาละ ต่อไป ก็เข้าสู่